สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วครับนายพุทธบุตรวันนี้เรามีกล้วยมาแนะนำนะกล้วยอะไรนะหมูกล้วยงาช้างใช่ไหม
งานช้า
ดูนะครับนี่นี่หนึ่งลูกนะครับลูกเท่าไหร่ลูกละยี่สิบบาทใช่ไหม
ปกติถ้าซื้อว่ามันจะเจ็ดสิบเป็นขายที่ยี่สิบ
ครับดูแขนครับนี่แขนครับ แขนคนนะครับ นี่กล้วยครับเอาถ้าเผื่อไม่เก็ตครับนี่คอกีตาร์ Ibanez Prestige นะครับเทียบกันนะครับพระเจ้าช่วยหนักชิบหายเลยครับ เทียบกับอะไรอีกดีครับนี่ครับ ขวดครับขวดอะไรเนี่ย ขวดน้ำมันใส่ผม อ่ะเทียบกับมือถือครับ
มันสิบสี่กิโลเลย
มือถือนี่เล็กขนาดตาครับอันนี้เทียบกับแท็บเล็ตบ้างครับโอ้หนักครับพี่น้องครับ เทียบกับ Overdrive บ้างครับ Stomp Box นะครับของคนไทยครับเล็กไปเลยทีเดียวครับ มาเทียบกับ ดี วี ดี เท่งหนงจีวันบินครับ <laughs> เอามาเทียบให้หมดครับ นี่ขวดนมครับ <laughs> ดูครับ
เทียบกับนาฬิกาเทียบกับ
มาเทียบกับแว่นนะครับคุณภรรยาส่งแว่นมาครับ นี่ครับ นะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดของคนทำสวนนะครับแต่สำหรับ คนอยู่บ้านอย่างผมนี่ Amazing ครับอ่านี่เราต้องเอากล่องวินอลมาเทียบเลยครับ เที <laughs> ยบเยอะเลยครับพอครับหนักครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ